รู้ว่าเธอไม่รัก ไม่มีใจให้ฉัน แต่เธอรู้ไหม หัวใจไม่มีเหตุผล แลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารัก รักแล้วเจ็บก็ยอมก็ทน อยู่อย่างคน ที่รอให้เธอลา รู้ว่าเธอหนักใจ รู้ว่าลำบากใจ ที่ยังเห็นฉันทุ่มเทใจเธออย่างนี้ ไม่วิงวอนให้เธอสงสาร อ้อนวอนให้เธอมีใจ แค่อย่าใจร้าย อย่าเกลียดกันก็พอ อย่าบอกฉัน ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลย อย่าขอ ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอก็สุขใจ